Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสร็จแล้วสวยได้มีโอกาสนะครับ พาทุกท่านมาชม รถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้ววันนี้เป็นรถ Hyundai Staria ตัว Premium Package ด้วยนะครับ ตัว Premium Package หมายความว่าตัวรถนะพรีเมียมนะครับ แต่โปรแกรมการเคลือบแก้วคือ Mega Ceramic Pro นะฮะคันนี้นะฮะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กที่สำคัญสำหรับรถ Hyundai สีดำเนี่ยปีนี้มาดีมากๆครับสำหรับรถคันนี้ Hyundai Staria เนี่ยสีของเขามีผลึกเมทัลลิกขึ้นมาแล้ว ดีกว่าตัวก่อนๆดีกว่าตัว H1 ปีก่อนๆครับซึ่ง H1 ตัวก่อนๆจะไม่มีผลึกเมทัลลิกที่ตัวสีทำให้สีมีความแข็งน้อยกว่า ถึงมันจะดำกว่า แต่ว่าตัวนี้ดำด้วยมีผลึกเมทัลลิกอยู่ด้วย ก็เลยทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ในน้ำยาเคลือบแก้วของเราเนี่ยคือ เมกาเซรามิกโครงสร้างเซรามิกจะสร้างนะครับ เครือข่ายโครงข่ายทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับสำหรับสีดำนะครับต้องดูแลพิเศษ ผมขอคารวะลูกค้าทุกท่านหรือว่าเจ้าของรถทุกคนที่ใช้สีดำมากๆเลยที่ออกรถสีดำมา มันจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้เราจะทำยังไงให้เราสามารถนอนหลับฝันดีกับรถสีดำได้ ก็หนึ่งเลยไม่ว่าอาจจะเป็นเคลือบแก้ว หรือติดฟิล์มใสกันรอยก็ตาม มีทางเลือกให้กับลูกค้าได้มาทำทั้งหมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกที่จะทำการเคลือบแก้วนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยบางส่วนนะครับ เช่นเบ้ามือจับไฟหน้านะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ก็ออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยสวยงามแล้วอีกสักครู่หนึ่งผมก็จะนำไปส่งถึงตัวลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าที่เคลือบแก้วนะ ใครที่อยากให้เราไปส่งไว้วางใจผมให้ผมขับไป ผมก็จะพาขับไปให้นะครับสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ออกรถมาแล้วนะครับ ไม่รีรอไม่คิดนานเคลือบแก้วก่อนก่อนที่จะไปใช้งานจริง แน่นอนครับ เคลือบแก้วก่อนกับเคลือบแก้วหลัง อันไหนเดียวกัน เคลือบแก้วก่อนใช้ดีกว่าครับเพราะว่าริ้วรอยยังไม่เกิดการทำงานของผมก็ยังไม่นาน เวลาในการทำงานก็จะน้อยหน่อย ส่งรถก็จะไวหน่อยนะครับ การขัดสีก็จะน้อยหน่อย มันจะทำให้สีเนี่ยมีอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่สนใจทำงานเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวมิกกี้เข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ Hyundai Staria นะครับตัวพรีเมียมนะครับ ลาท่านผู้ชมไปกับความสวยงามเงางามนี้ไปก่อนสวัสดีครับ